ถ้าทำ ห้า ข้อนี้รับรองเงินงอกเงย แล้วต้องทำยังไงอันนี้แอลเองก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ aomMONEY Class คลาสเรียนที่จะสอนทุกเรื่องการเงินในชีวิตประจำวันของคุณ ซึ่งวันนี้อยู่กับแอลหนึ่งในนักเรียนของคลาส aomMONEY เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเรื่องการเงินอยู่แล้ว มีความรู้ทริคหรือเทคนิคดีๆเนี่ยแอลอยากชวนให้เพื่อนๆทุกคนคอมเมนต์แชร์กันใต้วิดีโอนี้นะแอลเองก็อยากอ่านอยากเรียนรู้ไปพร้อมกับทุกคนเหมือนกัน และสำหรับใครที่อยากอัปเดตข้อมูลข่าวสารและความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอด กดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งติดตาม aomMONEY ด้วยนะคะ หัวข้อที่วันนี้แอลอยากมาชวนเพื่อนๆคนคุยกันก็คือเราจะทำยังไงให้เงินงอกเงย สิ่งหลักๆเนี่ยที่ควรมีเลยนั่นก็คือบ้านรวย แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทางออกสำหรับทุกคน ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราสามารถทำเงินให้งอกเงยได้นั้น นั่นก็คือวินัยค่ะ ซึ่งถ้าเรามีวินัยอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ย การทำตาม ห้า ข้อนี้ที่แอลศึกษามาเนี่ยก็จะไม่ยากเลยที่จะทำให้เงินของเรานั้นงอกเงยต่อไปได้ โดยเจ้า ห้า ข้อนี้ที่แอลศึกษามาและอยากมาแชร์ให้ทุกคนนะคะ ก็เป็นพื้นฐานง่ายๆเลย แม้สำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานเรื่องการเงิน ก็สามารถเริ่มทำตามได้ไม่ยาก ห้า ข้อนี้ได้แก่ หนึ่ง คือการตั้งเป้าหมายทางการเงิน สอง การเริ่มออมเงิน สาม การเตรียมเงินสำรองฉุกเฉิน ข้อ สี่ ทำความเข้าใจก่อนการลงทุน และข้อ ห้า มาเริ่มลงทุนกัน โอเค มาข้อแรกค่ะ ตั้งเป้าหมายของเราให้ชัดเจนกันสำหรับเรื่องการเงิน แน่นอนว่าแอลเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือรวย แต่คำว่ารวยอย่างเดียวยังไม่ใช่เป้าหมายที่ชัดเจนพอ ต้องสโคปลงไปกว่านี้อีกนิดนึงว่าเราตั้งใจจะรวยทำไมอะไรยังไง สมมุติอย่างของแอลเลยก็คือแอลอยากจะมีเป้าหมายใหญ่ๆ คือแอลอยากจะเก็บเงินรวยๆเพื่อไปซื้อคอนโดเป็นของตัวเอง ซึ่งเมื่อเราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว step ต่อไปก็อย่าลืมลงมือทำกันด้วยนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย มาคุยถึงข้อที่สองของเรากันก่อน ข้อแรกเราตั้งเป้าหมายชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่สองที่เราต้องทำเลยก็คือการเริ่มออมเงิน ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยหรือเปล่าว่า แล้วออมเงินเนี่ยมันจะทำให้รวยได้ยังไง มันไม่รวยหรอก ถ้าเราจะรวยจากการออมเงินได้เนี่ย เดือนนึงเราต้องออมตั้งเท่าไหร่ รายได้ฉันยังไม่ถึงเลย อ่ะ ไม่เป็นไร สเต็ปการออมเงินของเราเพื่อที่จะตอบว่าแล้วมันจะรวยได้ยังไงเนี่ย ก็คือเริ่มแรกเลยค่ะ เอาแบบง่ายที่สุดเลยคือการเก็บเล็กผสมน้อยไปก่อน ใช่ไหม ตัวนี้ไม่ต้องคิดมากกันก่อนก็ได้ค่ะ โดยการเก็บเล็กผสมน้อยตรงเนี้ย แอลเคยได้ยินว่ามีบางคนก็ใช้วิธีเก็บแบงค์ห้าสิบ เออ จริงๆอันเนี้ยมาม่าของแอลก็ใช้เหมือนกัน คือทุกครั้งที่เจอแบงค์ห้าสิบ เราจะกันเงินส่วนนี้ไว้ทันที คือไม่ใช้แบงค์ห้าสิบ อันนี้ก็ไม่ต้องคิดมาก เอาแค่ว่าเจอเก็บเจอเก็บ สะสมไปเรื่อยๆ มามาเปิดดูอีกทีก็เออ เงินตรงเนี้ยเยอะเหมือนกันนะ เป็นก้อนที่ใหญ่ใช้ได้เลย แต่ว่าอย่างของแอลอะค่ะ แอลจะ ไม่ได้ใช้วิธีตรงนั้น แล้วก็ทุกวันนี้เรียกว่าจับตัวธนบัตรหรือเหรียญจริงๆน้อยลงมากๆ และจะไปกดเงินทำนู่นทำนี่ก็แทบจะไม่มีทุกอย่างใช้โอนโอนโอนเอาอย่างเดียว ฉะนั้นแอลก็เลยจะ track การใช้เงินของตัวเอง แล้วก็เริ่มออมเงินด้วยการใช้แอปพลิเคชัน และแอลก็จะแยกกระเป๋าเงินของแอลในนั้นในแอปพลิเคชันเลย ซึ่งการแยกกระเป๋าเงินในแอปพลิเคชันเนี่ยคือแอลโหลดแอปมาแค่ตัวเดียวนะคะ แอลใช้แอปที่ชื่อว่า Money Lover ค่ะ จะเป็นน้องหมูเหลี่ยมๆ ตัวเขียวๆ อ่า แล้วก็สามารถ split กระเป๋าเงินในนั้นได้ และแอลก็จะตั้งชื่อไว้สำหรับแต่ละกระเป๋าว่า กระเป๋าเงินอันที่หนึ่งเป็นสำหรับเป้าหมายซื้อคอนโด กระเป๋าเงินที่สองสำหรับเรื่องการประทินผิวทำสวยความงาม อ่ากระเป๋าเงินอันที่สามไว้สำหรับเป็นแบบว่าโบนัสพิเศษไว้เวลาไปสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อน จะได้จ่ายได้โดยที่ไม่รู้สึกแบบเอออะเอออะเอช่วงนี้ต้องประหยัดนาอะไรอย่างนี้ ไม่ทำให้ mood เสีย enjoy ได้เต็มที่ แล้วก็จะมีกระเป๋าเงินที่สำหรับใช้จ่ายปกติค่ะ แอลก็ตั้งชื่อน่ารักน่ารักว่า Happy First Jobber <laughs> ซึ่งตอนนี้ First Jobber ทุกคนยัง happy อยู่ไหมคะ แม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้ First Job ขนาดนั้นแล้วก็ตาม แต่ไม่เป็นไร เมื่อเราคิดว่าเรายังเป็น First Job อยู่ยอมได้ อ่ะ โอเค ซึ่งการแยกเงินในกระเป๋าตรงนี้เนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถการเงินส่วนที่เราตั้งใจจะเก็บออกไปได้อย่างชัดเจน และโฟกัสเฉพาะเงินในกระเป๋าเงินที่เราอ่ะเก็บไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยที่จะไม่ไปแตะตัวเลขพวกนั้นเลย แถมยังเห็นได้ตลอดเวลาด้วยว่า เงินที่เราเก็บแยกสำหรับแต่ละกระเป๋าแต่ละเป้าหมายนั้นน่ะ มันมีไปถึงเท่าไหร่แล้ว กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ จากเป้าหมายที่เราตั้งไว้ และต้องเก็บอีกเท่าไหร่ เดือนละอีกเท่าไหร่ด้วย เพื่อที่จะให้ได้ตามเป้าหมายตามเวลาที่กำหนดด้วยค่ะอ่ะ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครสนใจอยากให้แอลเล่าโดยละเอียด คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะ เดี๋ยวแอลจะมารีวิวแอปพลิเคชันสำหรับจดบันทึกและแยกกระเป๋าตังค์ที่แอลใช้นี้โดยละเอียดกันค่ะ ซึ่งการแบ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีถูกมีผิดอะไรนะคะ แล้วก็วิธีการเก็บเงินแบบเก็บเล็กผสมน้อยแบบต่างๆของแต่ละคนก็คงจะแตกต่างกันออกไปใช่ไหม เพื่อนๆสามารถแบ่งละเอียดกว่านี้ก็ได้ หรือจะใช้วิธีอื่นๆที่อาจจะกระตุ้นความอยากเก็บเงินมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ข้อที่สามของเรา คือการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินค่ะ หลังจากที่เรามีเป้าหมายแล้วมีแผนการออมแล้วต่อมาเนอะก็คือต้องเก็บเงินสำรองฉุกเฉินด้วย ซึ่งเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยมันก็คือเงินที่เราเก็บไว้เป็นพิเศษใช่ไหมจะไม่เอาออกมาใช้เลยถ้าไม่ใช่สถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆ เช่นการที่ต้องหยุดงานยาวๆเพราะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือการขาดรายได้จากการว่างงานหรืออุบัติเหตุอะไรต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วยิ่งช่วงนี้ที่เป็นยุคโควิด หลายคนเนี่ยคงจะเห็นความสำคัญของการมีเงินสำรองฉุกเฉินมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งถามว่าช่วงยุคอย่างเนี้ยเราต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเท่าไหร่ถึงจะพอ โอ้ อันเนี้ยแอลบอกเลยว่าตอบยากเหมือนกัน แต่งั้นเราจะมาแชร์ข้อมูลความรู้บนหลักการพื้นฐานก่อนนะคะว่าถ้าอย่างในสถานการณ์ปกติเนี่ยเราควรที่จะมีเงินสำรองฉุกเฉินเลยอะอย่างน้อยสัก สามถึงหก เดือนของเงินเดือนเรานะ เช่นมีเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหม ก็ควรมีเงินสำรองฉุกเฉินสักประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไปจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แต่ยิ่งช่วงโควิดอย่างเงี้ยสถานการณ์พิเศษทุกอย่างต้องเพิ่มขึ้นยิ่งกว่าเดิม เรายิ่งมีเงินสะสมสูงเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น ฉะนั้นเก็บเงินสำรองฉุกเฉินเยอะๆให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งปีก็คิดว่า อ่ะน่าจะอุ่นใจได้กันระดับหนึ่งแล้วล่ะค่ะ มาจนถึงข้อที่สี่ของเรายังจำหัวข้อกันได้ไหมเอ่ยมันคือข้ออะไร ข้อที่สี่ค่ะมันคือการทำความเข้าใจก่อนการลงทุน ซึ่งโดยหลักๆแล้วอ่ะการลงทุนสามารถแบ่งออกมาได้เป็นประมาณห้าประเภทด้วยกันเนอะห้าประเภทของเราตรงนี้นะคะก็คือข้อแรกคือฝากประจำอันที่สองคือสลากออมสินหรือสลากธกสข้อที่สามคือกองทุนรวมค่ะสี่หุ้นและก็ห้าสินทรัพย์อื่นๆโดยรายละเอียดเดี๋ยวแอลจะขอสรุปข้อมูลจากที่ศึกษามาให้เพื่อนๆฟังกันง่ายๆนะคะเรื่องของการฝากประจำเนี่ยเรียกว่ามีความปลอดภัยสูงที่สุดแล้วเพราะว่ามีความเสี่ยงต่ำหรือว่าแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลยเปิดธนาคารไหนก็ได้ค่ะแล้วการฝากประจำตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นการสัญญากับธนาคารว่าเราจะไม่ถอนเงินออกมาเลยตามระยะเวลาที่กำหนดอาจจะเป็นสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนยี่สิบสี่เดือนหรือมากกว่านั้นก็ได้โดยดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยของการฝากแบบออมทรัพย์โดยอาจจะมีการจ่ายดอกเบี้ยตรงนี้ทุกหกเดือนสิบสองเดือนหรือว่าตามตกลง ตรงนี้เนี่ยยิ่งระยะเวลานานเท่าไหร่ดอกเบี้ยก็จะยิ่งสูงเท่านั้นค่ะเพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาจะมีเงินของเราเอาไปใช้งานทำประโยชน์ต่างๆได้นานกว่าเกิดประโยชน์มากกว่านั่นเองแล้วก็มีประเด็นที่ว่าถ้าเราถอนก่อนครบสัญญาล่ะ ธนาคารนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ดอกเบี้ยเลยหรือให้ดอกเบี้ยเท่ากับอัตราการฝากแบบออมทรัพย์ปกติก็ได้แต่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เงื่อนไขด้วยนะว่าเอออันเนี้ยเป็นเงื่อนไขกันไว้ว่ายังไงบ้างตามที่เราทำไว้กับธนาคารเนอะแล้วก็ถ้าเป็นการฝากประจำแบบทั่วไปก็จะต้องเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากดอกเบี้ย โหนี่ถ้ามีเงินเก็บเยอะก็ต้องเสียภาษีเยอะเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย เป็นทุกข์ของคนรวยที่อยากลองสัมผัสดูจริงๆเสียภาษีเยอะๆเนี่ย <laughs> อ่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ก็คือประเภทสลากออมสินและสลากธกสเนอะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยงต่ำคล้ายกับการฝากประจำเลย เพราะว่ามีกำหนดระยะฝากแน่นอน อ่ะ เช่น สาม ปี ห้า ปี และจะได้รับดอกเบี้ยแบบเดียวกับการฝากเงิน ดอกเบี้ยค่ะจะไม่ได้สูงไปกว่าดอกเบี้ยเงินฝากมากนะค่ะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปี แต่มีลุ้นรางวัลกันทุกเดือนเลย แบบที่ไม่เสียภาษีอีกด้วย แล้วก็ใครที่มาลุ้นรางวัลเลขสลากเนี่ย แล้วอาจจะมีดวงมีโชค โอ้โห เหมือนถูกลอตเตอรี่เลยล่ะค่ะ แต่ว่าเงินก้อนทั้งหมดเนี่ย เรียกว่ารับเงินมาแล้วจากที่เป็นรางวัล แถมเงินต้นตอนที่ซื้อออกไปอ่ะก็ไม่ได้หายไปไหนด้วย ดีกว่าลอตเตอรี่ไปไหนๆอีกเหมือนกันนะเนี่ย มาต่อกันที่การลงทุนแบบที่สามค่ะ ก็คือกองทุนรวม กองทุนรวมก็คือการนำเอาเงินของผู้ลงทุนรายย่อยหลายๆๆคนเลย มากองรวมกันให้เป็นกองใหญ่ แล้วไปจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ซึ่งตรงนี้เขาก็จะเอาไปลงทุนตามที่ต่างๆ เช่น หุ้นในประเทศค่ะ หุ้นต่างประเทศ พันธบัตรรัฐบาล อสังหา ทองคำ น้ำมัน แล้วก็ตราสารหนี้ หรืออาจจะมีอื่นๆอีกเนอะ และกองทุนตรงนี้ค่ะ ก็จะมีผู้บริหารคอยดูแลจัดการกองทุนให้ หรือก็คือซื้อมาตอนที่ถูกแล้วขายเอาไปตอนที่แพง ก็จะได้กำไรส่วนต่างตรงนี้ค่ะ มาต่อด้วยการลงทุนข้อที่สี่ที่ทุกคน โอ้โห คุ้นหูไม่ไหว หุ้นนั่นเอง หลายครั้งอาจจะเคยได้ยินว่าแบบ โอ้ อิสรภาพทางการเงินหาได้จากที่นี่เลยจริงไหมอะ ทีนี้มาทำความรู้จักกันก่อนละกัน ให้ละเอียดยิ่งขึ้นเนอะ แบบง่ายๆ คือตลาดหุ้นค่ะ คือตลาดเก็งกำไร ซึ่งตลาดเก็งกำไรที่ว่านี้ไม่มีอะไรมากเลย นอกจาก ไม่กำไร ก็ขาดทุน มีแค่นั้นเลยค่ะ ดังนั้นการลงทุนในหุ้นก็เรียกว่ามีหลายแนวทางมากเลยค่ะ มีทั้งการเก็งกำไรระยะสั้น เก็งกำไรระยะกลาง หรือว่าเน้นถือระยะยาวแล้วกินเงินปันผล รวมไปถึงอาจจะเป็นการลงทุนหุ้นแบบ ดี ซี เอ ด้วย ก็คือเป็นการทยอยลงเป็นงวดๆในจำนวนที่เข้าๆกัน เหมือนกับว่า แอล อะได้เงินเดือนมาทุกเดือนใช่ไหม แอล ก็จะกันเงินทุกเดือน หนึ่งพัน สองพัน เนี้ย ทุก สองพัน แอล ก็เอาไปลงทุน ลงทุน ลงทุนต่อเนื่องในทุกๆเดือนด้วยอัตราเท่าเดิม ประมาณนี้ค่ะ ที่เรียกว่าเป็นการลงทุนแบบ ดี ซี เอ มาถึงข้อ ห้า แล้ว นั่นก็คือสินทรัพย์อื่นๆค่ะ สินทรัพย์อื่นๆตรงนี้เป็นของที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละ ทั้งบ้าน คอนโด ที่ดิน ทอง ของสะสมต่างๆมากมาย ผลกำไรเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับตลาดขึ้นอยู่กับของนั้นๆด้วยนะ แน่นอนว่าต้องศึกษามันให้ดีๆมากๆเลยล่ะ เพราะว่าเป็นตลาดเฉพาะที่คนกลุ่มนั้นให้ค่าแล้วก็ลงมาเล่นกัน ผลตอบแทนเนี่ยก็เรียกว่าสูงพอสมควรเลย ถ้าเราเข้าใจในตลาดนั้นค่ะ แล้วก็สามารถที่จะลงทุนได้อย่างถูกต้องและศึกษามาอย่างดี เหมือนที่บางคนอาจจะเคยได้ยินไหมว่า ลงทุนในของแบรนด์เนมเพื่อเก็งกำไรอ่ามันจะไม่ใช่แค่การแบบว่าซื้อตามกระแสอย่างเดียวหรือว่าซื้อมาเก็บเฉยๆซื้อมาอวดอย่างเดียวหรือเปล่าแต่มันมีมูลค่ามากไปกว่านั้นอีกด้วยถือว่าเป็นอีกข้อที่น่าสนใจถ้าเพื่อนๆใครมีของสะสมหรือว่ากำลังเล่นอยู่ในสินทรัพย์ไหนตลาดไหนอยู่ลองแชร์กันได้นะเดี๋ยวนี้น่าจะมีอะไรหลายอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มการลงทุนค่ะแบบ ห้า ข้อ ห้า กลุ่มกันคร่าวๆนะโดยที่แอลจะขอยังไม่นับรวมการลงทุนในคริปโตแม้ว่าการลงทุนในคริปโตเนี่ยจะมีผลตอบแทนที่สูงมากจริงๆแต่ความเสี่ยงเนี่ยก็สูงมากๆไม่แพ้กันเลยค่ะเรียกว่าต้องศึกษากันเยอะมากฉะนั้นในขั้นพื้นฐานตรงนี้แอลจะขอข้ามไปก่อนนะคะ มาจนถึงข้อ ห้า ของเรากันแล้วค่ะนั่นก็คือเริ่มลงทุนก่อนลงมือทำจริงแน่นอนว่าเราต้องศึกษาข้อมูลทุกอย่างอย่างรอบคอบใช่ไหมคะแอลก็จะขอยกข้อมูลเอามาจากเซ็ตหรือตลาดหลักทรัพย์ค่ะโดยตรงนี้มีคำอธิบายง่ายๆให้สำหรับเซ็ตเนอะก็คือเซ็ตหรือตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์มีชื่อเรียกสั้นๆย่อๆค่ะว่ากลต.ที่นี่เปิดทำการซื้อขายขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะครั้งแรกในวันที่ สามสิบ เมษายน พอศอสองห้าหนึ่งแปด จะทำหน้าที่เป็นตลาดซื้อขายตราสารทุนของบริษัทต่างๆที่ขึ้นทะเบียนไว้ตัวนี้ก็เพื่อให้สามารถระดมเงินนะคะจากสาธารณะมาได้สะดวกง่ายมากขึ้นโดยข้อมูลที่แอลหยิบยกมาพูดในวันนี้นะคะจะเป็นข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ สิบ ปี สองห้าห้าหนึ่ง ไปจนถึงปี สองห้าหกศูนย์ ค่ะที่มีได้บันทึกไว้ก็จะเป็นตามนี้ก็คือจะมีทองคำค่ะผลตอบแทนย้อนหลังอยู่ที่ปีละ สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ พันธบัตรรัฐบาลค่ะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นไทยค่ะจะมีผลตอบแทนย้อนหลังอยู่ที่ปีละ สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ย้ำอีกทีตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีที่สูงมากๆเหมือนกันซึ่งเปอร์เซ็นต์พวกนี้มาจากการที่เราเอาราคาในช่วงเวลานั้นๆมาหักลบกับราคาที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ค่าเฉลี่ยที่เอามาวัดเฉยๆเท่านั้นนะคะเพราะว่าในแต่ละช่วงในแต่ละปีเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ชนิดของสินทรัพย์ด้วยค่ะยังไงก็ตามตัวเลขตรงนี้จริงๆถือว่าสูงมากๆเลย เห็นแล้วแบบว่ามีกำลังใจอยากจะเอาเงินออมมาลงทุนมากเลยทีเดียวสมมุติให้เห็นภาพง่ายๆเพิ่มเติมขึ้นนะคะ เช่นเรามีเงินออมเดือนละ สองพัน หนึ่งปีก็ตก สองหมื่นสี่พัน ใช่ไหมคะลงทุนในหุ้นที่มีผลตอบแทนเท่าไหร่นะ สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเราก็จะได้กำไร สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกจุดสี่ บาทดูแบบนี้เหมือนจะน้อยนะคะแต่ถ้าเราลงทุนมากกว่านี้โอ้โหแน่นอนว่าผลตอบแทนนะก็จะยิ่งสูงตามไปด้วยถ้าใครพร้อมแล้วก็เริ่มลุยลงทุนได้เลยค่ะ จาก ห้า ข้อที่เล่ามาก็จะเห็นแล้วว่าถ้าเราจะเริ่ม เราต้องมีการวางเป้าหมายให้ชัดเจน จากนั้นมาวางแผนการจัดการการเงิน แล้วก็เริ่มลงทุนค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เรามีเงินที่งอกเงยต่อไปได้ในอนาคตแล้ว สำหรับเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้าง หรือมีข้อที่ หก เจ็ด แปด กันหรือเปล่า มาแชร์กันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้แอลก็ขอลาไปก่อนแล้วนะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ คอมเมนต์คุยกันหน่อย แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย